สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมหัวว่านสี่ทิศนะคะ เหมือนหัวหอมใหญ่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นลูกผสมนะคะ คละสีนะคะ ตามที่กล้วยลงไว้หน้า Facebook นะคะ ก็จะมีนะคะ หัวว่านสี่ทิศหลายราคานะคะ ลูกค้าที่ซื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแบบลุ้นสีนะคะ ไปเลี้ยงดูต่อสักพักเดี๋ยวก็มีดอกให้เราชมนะคะ ก็ราคาก็จะเบาๆหน่อยนะคะ ส่วนแทงช่อแบบนี้นะคะ ไปปลูกไม่เกินสองอาทิตย์ ดอกก็จะชูให้เราดูเลยนะคะ แทงช่อมีเยอะนะคะ นี่นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อันนี้ก็ลูกผสมนะคะ ส่วนตัวไหนสีแดง สีชมพู สีขาว ใครอยากได้แบบเจาะจงก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ ช่อยาวๆเลยนะคะ ช่อสวยๆเลยจัดส่งนะคะ อย่างที่ลูกค้าถาม จัดส่งแบบนี้นะคะ ถ้าจัดส่งแบบดอกบานไปเลยลูกค้าไม่ได้ดูดอกหรอกค่ะ แล้วก็แพ็คการแพ็คส่งยากด้วยนะคะ ขนส่งนะคะ ก็ลองคิดดูกว่าจะถึงนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เวลาเราแพ็คเราก็จะแพ็คเป็นหัวหอมแบบนี้นะคะ ง่ายดีนะคะ แล้วลูกค้าก็นำไปลงกระถางนะคะ ดูต่อได้เลยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ แล้วก็อีกหลายๆวิธีการเพาะเมล็ดการผ่าว่านขยายพันธุ์กล้วยลงคลิปไว้แล้วนะคะ ติดตามฝากติดตามได้ที่ช่อง YouTube กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ หรือใครที่ชอบดอกไม้ว่านสี่ทิศโดยเฉพาะก็จะมีเพจของกล้วยนะคะ ชื่อเพจนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ ติดตามได้ที่เพจได้นะคะ ใครที่ไม่ได้เล่นเฟซนะคะ ไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์นะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้านะคะ สามศูนย์ห้า หกศูนย์หกสองนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ว่านสีทิศออกดอกสวยนะคะ แต่ละสีกล้วยได้ลงคลิปลงการอัดคลิปลงภาพไว้ให้ดูแล้วนะคะ ก็ดอกไม้นะคะ ได้มองแล้วก็สดชื่นนะคะ ดูชีวิตมีชีวิตชีวานะคะ สดใส สดใสนะคะ กล้วยก็ชอบนะคะ ชอบ ชอบดอกไม้เหมือนกันนะคะ บางทีก็อยากจะถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดด้วยการอัดคลิปนะคะ วิดีโอ แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆนะคะ ถ่ายทอดออกไปเนี่ยค่ะ ออกสื่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ บางทีก็พูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อวดรู้นะคะ แต่อยากแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมดอกนะคะ สำหรับมือมือใหม่คนที่ไม่ค่อยรู้นะคะ ก็จะได้แนะนำว่านสี่ทิศไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะพาไปชมทางนู้นนะคะ พาไปชมดอก อันนี้พามาชมหัวนะคะ นี่คือช่อดอกนะคะ นี่ ช่อดอกแทงมาข้างๆหัวนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะบอก อันนี้ช่อดอกนะคะ เนี่ยถ้าลูกค้าสั่งไปนะคะ ก็จะได้ดูดอกเลย จะแพ็คไปแบบนี้ แล้วก็จะไปบานที่ท่านผู้ชมเลยนะคะ ไม่ใช่แพ็คไปบานๆแพ็คไปไม่ได้นะคะ ตรงกลางนี่คือใบนะคะ ไม่ใช่ดอก ตรงนี้คือช่อดอก จะแทงออกข้างๆ อันนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชม ดอกนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กล้วยก็จะพามาชม นี่จากหัวเมื่อกี้นะคะ ที่กล้วยบอก นี่เราก็ก็มาลงกระถางแบบนี้เลย ไม่เกินสองอาทิตย์เดี๋ยวดอกก็จะบานมาให้เราชมนะคะ นี่นะคะ อยากจากหัวเมื่อกี้นะคะ เราก็มาฝังกระถางไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สดชื่นเลยไหมคะ พอเห็นดอกแล้วนะคะ สวยนะคะ อลังการมากเลยนะคะ อันนี้ดอกสีแดงนะคะ แดงดอกใหญ่สีสดมากๆเลยนะคะ ใส่กระถางนะคะ เจ็ดนิ้ว แปดนิ้วนะคะ หกนิ้ว ได้หมดนะคะ ถ้าแปดนิ้วก็กำลังดีนะคะ หัวนี้น่าจะมา หัวเดียวนะคะ มาสองช่อดอกนะคะ หัวเดียวหัวนี้น่าจะประมาณแปดดอกนะคะ ช่อละสี่ดอก รวมกันก็เป็นแปดดอกนะคะ สวยงามไหมคะ จ้ะ จากหัวหอมเมื่อกี้นะจ๊ะ สวยไปเลย เนี่ยเราก็มาฝังนะคะ ถ้านานก็ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะยืดขึ้นมาเองนะคะ ยืดมาหาแสง ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ กว่าจะบานให้เขายืดสูงๆนะคะ คือหัวที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าช่อสูง แต่ถ้าดอกออกติดหัวนี่คือเขาชะงักนะคะ คือไม่สมบูรณ์นะคะ นี่อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าดอกออกติดกับหัวนะคะ แต่ถ้าก้านยาวๆอย่างนี้นี่ โอเคเลยนะคะ มาสมบูรณ์แบบนะคะ ทำให้เก็บภาพนะคะ เก็บวิดีโอได้สวยงามนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ หัวนี่ก็เล็กใหญ่ แต่ละสายพันธุ์ไม่เท่ากันนะ หัวมันก็ บาง บางตัวก็หัวเท่าเหรียญสิบ แล้วก็มีดอกได้นะคะ นี่สีขาวซ้อนนะคะ ก็เริ่มเฉาแล้ว อันนี้ก็สีชมพูหวานนะคะ ราคามันก็ต่างกันไปนะคะ อยู่ที่พันธุ์นอกพันธุ์ไทย นี่นะคะ สวยนะคะ สีแดงสองช่อเลยนะคะ สีแดงสมบูรณ์มากๆ สวยสวยสวย นี่ สีแดงก็สดใสดีนะคะ ทางด้านนู้นสีขาว นี่นะคะ สีขาวดอกซ้อนนะคะ ค่ะ หัวก็เหมือนหัวหอมใหญ่อะนะคะ ที่กล้วยเดียวบอกนี่นะคะกำลังแทงช่อมาอีกนะคะ อันนี้หมดไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วช่อแรกดอก ก็ยังแทงมาให้เราดูใหม่อีกนะคะ เป็นหัวที่เราเลี้ยงมาสมบูรณ์แล้ว สะสมอาหารมาแล้ว สามารถทำให้ผู้ชมได้ชมดอกได้เลยนะคะ หมดดอกท่านผู้ชมก็เลี้ยงต่อได้อีกนะคะ ปีหน้าก็ออกดอกให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะ ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาคุยนะคะ ทักเข้ามาเล่นมาสอบถามกันได้นะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยนะคะ เราก็ช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ หาสะสมไว้นะคะ แต่ละตัวละตัวนะคะ ค่ะกล้วยก็ไปแล้วนะคะ พามาแนะนำหัวว่านสี่ทิศนะคะ สวัสดีค่ะ